เอาละ <coughs> สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground นะครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้เป็นยังไง ดีมากน้อยขนาดไหน เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าเรามีโกหนึ่งอันเหลือไว้ให้เรา refresh tavern ไปนะ เราอาจจะเจอมี minion ที่เราต้องการก็ได้ แช่แข็งมันไว้เพื่อสำหรับตาต่อไป อ่า เป็นทิปนะครับที่ผมคิดซะว่าเป็นบ๊อบแล้วกันที่เป็นคนบอกเราไว้ว่า ถ้าเรามีเงินเหลือก็ refresh ไปก็ได้ อย่าไปเหลือเงินเอาไว้ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ แต่เราพยายามเล่นไม่ให้เงินเหลืออยู่แล้วแหละเนอะทุกทุกทุกคนเลย ยอสลาสเหรอ หรือว่าเจ้าตัว mech อืม ถ้ายาสลัดรูปแบบการเล่นจะแตกต่าง แต่ยาสลัดเล่นไม่ง่าย เอามาก็ได้ยาสลัดผมไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ลองดู ยาสลัดยิ่งเราอัพดาวขึ้นไปเร็วเท่าไหร่อ่ะ เรายิ่งโอเคไง โหคู่ต่อสู้แต่ละคนไม่ธรรมดาเลย มี ทั้งแบบว่า
Hey, my favorite commander is back.
ตัวเจ๋งๆดีๆทั้งหมดเลยครับ
Ready to get started?
เท่านี้ก็ดี ขาย unit แล้วเก็บเงินไว้ตาหน้า ผมต้องมีคอมเมนต์บอกว่าให้ผมลองอธิบายความสามารถของแต่ละคนด้วย เอาของผมก่อนแล้วกัน ตัวผมอะเวลากดใช้ความสามารถจะเสียเงินสองใช่ไหมครับ แต่ตอนเริ่มตาตอนต่อไปอะบ๊อบจะให้ minion tier ที่ผมเป็นอยู่อะมาให้ในสนาม แล้วผมก็จะได้ก๊อปปี้ตัวนั้นขึ้นมือด้วย อันนี้ความสามารถของผมนะ เจ้านี่ก็คือว่ามันเป็น passive ถ้ามีการขาย minion ไปในตาเนี้ยตาหน้าเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาหนึ่งทันที
Don't tell the others.
แล้วมันเป็นตัวเดียวที่สามารถมีเงินเกินสิบได้ครับ เจ้าเนี้ย แล้วอันนี้เป็นเจ้าแบรนด์ แบรนด์ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเลือกเล่น Battle Cry Minion ครบห้าตัวเมื่อไหร่อะ <coughs> จามหนึ่งที ครับไม่ใช่
Rough battle.
ผมจะ ได้รับแบรนด์
Pick yourself back up.
คนที่เล่นเนี่ยจะได้รับแบรนด์ขึ้นมือแบบฟรีๆเลย แบรนด์บอนเบียร์อะไอตัวนี้คือตัวน่าเกลียดครับ เทสเกเมนครับ กดความสามารถจ่ายหนึ่งก็จริง พอจ่ายหนึ่งเสร็จ มันจะเปลี่ยนสิ่งมันมันจะเปลี่ยนมัน refresh นั่นแหละ แต่ refresh อะเอา minion ของคู่ต่อสู้อะมา refresh ให้เรา ยิ่งเขามีตัวเจ๋งๆยิ่งดี ขโมยได้ ส่วนเจ้าเนี่ยจะเจ้าเซอร์ฟิลลี่อ่ะมันจะมีความสามารถ random ครับ คือเริ่มเกมมาปุ๊บอ่ะมันจะเพิ่มความมันจะให้เราเห็นความสามารถสามอัน อาจจะเป็นมาจากตัวไหนก็ได้นะ แล้วให้เราเลือกมาหนึ่งจากสามอันนั้น ซึ่งเขาเลือกของสนีทครับสนีทเนี่ยก็คือว่าจะให้ minion หนึ่งตัวเป็น
I think you can win this thing.
เพิ่มความ สามารถเข้าไปถ้าตายแล้วอ่ะมันจะให้ minion ไม่มันจะเกิด minion tier เดียวกับมันขึ้นมา ยิ่งใช้ซ้ำได้นะใช้ซ้ำได้ก็ยิ่งดีจอร์จครับอันนี้พื้นฐานมากๆจ่ายเงินสองเพื่อให้ minion ตัวหนึ่งของเรามี ดี วาย Shield ตลอดนะตลอดกาลเลยนะ
Nice work out there. Keep up the pressure.
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูนี่กัน ก็น่าเอาเจ้านี้มากกว่าปะ แล้วก็ฮุกทัส กัปตันฮุกทัสเนี่ยก็คือว่าจ่ายศูนย์นะทำลาย minion ของเราหนึ่งตัวแล้วก็จะแลกเปลี่ยนเป็น minion ที่ระดับเดียวกันหรือว่าต่ำกว่าจริงๆมันจะต่ำกว่าแหละแต่เกมนี้ต่ำสุดคือหนึ่ง สมมติว่าผมเล่นโทเค็นแมวอย่างเงี้ยแล้วผมทำลายตัวแม่แมวแล้วผมเจอแม่แมวใหม่ทีหนึ่งผมก็สามารถเล่นเพื่อเอาโทเค็นอีกตัวหนึ่งมาได้มันจะอารมณ์ประมาณนั้น หมดแล้วนะ ทุกคนแล้วก็เจ้านี่ตายไปแล้วเจ้านี่ก็คือว่ามันสามารถจ่ายศูนย์ในแต่ละตา เอา minion ลงหม้อไปเรื่อยๆแล้วพอครบสามตาเสร็จอ่ะมันจะ discover เผ่าที่เราเอาลงหม้อไปถ้าสมมติว่าผมเอามังกรมังกรมังกรลงหม้อ
I think you can win this thing.
ตัวที่โผล่ มาทั้งสามตัวจะเป็นมังกรหมดเลยแต่ว่าถ้าผมเอามังกรหนึ่ง demon หนึ่ง แล้วก็อะไรเอา mech อีกหนึ่งอะไรเงี้ยที่โผล่มาก็จะเป็นมังกรหนึ่ง demon หนึ่ง mech หนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นเลย ไม่งงนะ ถ้าไม่งงผมก็ happy แล้วแหละ วิธีการเล่นเจสราร์คือการอัพดาวให้ไวเพื่อกดความสามารถแล้ว มัน มันได้ตัวที่ดีตลอดเวลา
Your minions really pulled their weight. You're down a minion and up a goal.
ขออนุญาตไป ห้องน้ำสักครู่นะครับ ไว้นะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Let's see if you can stay on top.
โอ้มาละเขาได้แบรนด์ค่อนข้างไวนะผมยังต้องแบบชมในความสามารถของเขาเลย จะเรียกว่าเป็นความสามารถได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ถือว่าใช่แล้วกัน ที่เขาสามารถหยิบแบรนด์ขึ้นมือมาได้เร็วขนาดนี้นะ แล้วผมก็ได้ Houndmaster มา Houndmaster ใช้ในการ buff Beast ให้เป็น โล่
Nice work out there. Keep up the pressure.
เดี๋ยว ผมอยู่ดาวนี้ต่อไปก่อนสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าได้ Houndmaster มาทั้งทีนะ เอาเล่นอะไรดี โทเค็นเนาะ ง่ายๆ โทเค็น เหมือนเตรียม รวมทองด้วยอะ
It's not the strongest, but it'll fight hard.
จริงๆ Bird Buddy อะแอบไม่ไม่แย่สำหรับตานี้ แต่มันแย่ตรงที่ว่าเราต้องบังคับใส่ทอนให้คนหนึ่งไง อืม Bird Buddy
Little ones with big appetites.
ไหนๆก็นั่นละ buff ไป ลูกแมวนายโดนไป เฮ้ย ถ้าเรา buff ให้มัน buff ให้ลูกแมวดีกว่า แม่แมวเดี๋ยวเอาไว้รวมทอง เราขายไปตัวหนึ่งเพื่อใช้ความสามารถไหมล่ะ ถ้าจะขายเหรอ ก็ต้องขาย ขายเจ้านี่ไปไหม เนี่ย อืม ขายได้นะ ผมไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าผมเก็บแมวไว้เพื่อใช้ buff ของ Bird Buddy Bird Buddy ความสามารถคือว่าถ้ามีเพื่อนเราตายคนใดคนหนึ่งตายปุ๊บอะมันจะ buff Beast หนึ่ง หนึ่ง
Let's see if you can stay on top.
แต่ buff แค่ในตาต่อสู้เท่านั้นนะจึงจะไม่รวมไปจนถึงแบบนอกตาต่อสู้ โอ้ได้ใส่คนเป้งป้างมา อันเนี้ยถึงจะเริ่มคุยกันได้ว่า เฮ้ยโอเค ระเบิด ตั้ม ฟึบ buff เห็นนะ พวกนี้ buff ขึ้นมาแล้ว มันเขาพยายามที่จะโจมตี Bird Buddy แต่ Bird Buddy ไม่ตายนะ ตายแล้วก็ได้ <laughs> ร้ายจริงๆเลย แล้วเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถลดดาวได้ เขาก็เลยตี Harvest Golem ให้ออกมาเป็น Harvest Golem ที่พังนะ เออ และอีกหนึ่งข้อของการเล่นเล่นตัวเนี้ย คือเวลากดความสามารถแล้วเนี่ย ต้องมีบอร์ดหนึ่งอันด้วยนะ เราไม่สามารถเล่นได้แบบไม่มีบอร์ด แล้วก็หวังว่าให้มัน ออกมาให้เราอะไรเงี้ย มันทำไม่ได้ครับ มันต้องมี space on board หนึ่งอัน อย่างเช่นอย่างเงี้ย ถ้าผมคิดจะเล่น ผมก็อาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ แล้วผมกด Hero Power ได้ ถ้าอย่างเงี้ยได้ ถ้าผมเล่นไปบอร์ดมันเต็ม มันจะไม่ออกมานะ เพราะว่าความสามารถของผมอะ่ะ มันใช้ตอนเริ่มการต่อสู้ แล้วเกมนี้บอร์ดมันเต็มเจ็ดพอบอร์ดมันเต็มเจ็ดเนี่ย เราลงไปมันเป็นเจ็ดเนี่ย แล้วพอเริ่มการต่อสู้ มันไม่มี space ที่มันจะออกมา มันก็จะไม่ก๊อปขึ้นมือด้วย เพราะฉะนั้น ต้องมีหนึ่งช่องเอาไว้ แล้วตาหน้าผมอาจจะอัพดาว แล้วก็กดความสามารถอีก คือมันต้องมีตาหนึ่งที่ต้องเบรก เบรกความคิดเอาไว้ก่อนอะเหมือนตาเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ไม่ได้แบบฝืน ขายขายอัพดาวขายขายแล้วก็กด Hero Power ผมไม่ได้ฝืนทำขนาดนั้น เพื่อหนึ่งก็คือทำให้บอร์ดมันดีขึ้นด้วยอะไร แล้วก็มาดูกันว่าสี่ดาวอันเนี้ยผมจะได้อะไรออกมา สี่ดาวที่ดีผมมองไม่ออก แต่ห้าดาวอ่ะตึมเกมนี้ตรึมอยู่ที่ห้าดาวทั้งนั้นเลย
You got this! You're way ahead!
จำนวน เราได้เป็น โห แล้วได้มาแบบนี้แอบโอเคด้วยนะ เพราะว่าผมอะ ถ้ามีการตายสองตัว ผมจะได้รับ buff หนึ่งหนึ่งให้กับ Elemental ที่มันขายอยู่ในโรงเตี๊ยมของบ๊อบ ก็คือดีเลยอะ ยิ่งตายเยอะๆผมยิ่งโอเค ประมาณนั้นแหละแหมยิ่งตายเยอะยิ่ง buff เยอะครับ Dazzling Light Spawn ตัวนี้นี่ใช้ประโยชน์ได้แบบเต็มที่มากๆ ผม happy สุดๆเลย แล้วเราชนะด้วยอะ เพราะฉะนั้นผมเริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะไปทางไหนอะคือถ้าบ๊อบมันอยากให้เราเล่นแบบ Elemental ขนาดนั้นเนี่ย
Your minions
ผมทำให้ ได้ครับ ไม่ต้องกลัวบ๊อบผมทำให้ได้
pulled their weight.
ตอนนี้ play ที่ดีจริงๆก็คือการอัพดาวแล้วเล่นแล้ว ขายไปตัวหนึ่งแล้วเล่นต่อ คือ Light Spawn มันก็อัพมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ผมควรรีบไปดาวสูงครับ ผมเอาเจ้านี่ออกดีกว่า เพราะว่าผมอยากให้ unit ตายเยอะๆ จริงๆอ่ะเอา Bird Buddy ออกดีสุด แต่ว่ามันจะไม่มีอะไรที่ทำให้บอร์ดมันโตขึ้นบ้าง
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
แล้วดูห้าดาววันนี้ว่าผมจะได้ตัวอะไร ถ้าได้โดมี่มาด้วยนะ บอกเลย รู้เรื่อง ถ้าได้นี่คือแบบได้ไวมาก แล้วคือรู้เลยว่าเกมอ่ะ มันอยากให้ผมเล่นมากๆครับ Elemental เนี่ย เออ แล้วพลังชีวิตผมยังเต็มอยู่ เพราะฉะนั้นการลด เอช พี ในตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลย ลดได้ ลดเลย <laughs> ลดไปเลย มันคงจะไม่ one shot ผม สี่สิบแปด หรอกนะ เกมนี้ damage สูงที่สุดที่เราทำได้คือ ฮะ สี่สิบแปด เนี่ย สี่สิบ สี่สิบสอง เออ สี่สิบสอง คือหกทุกหมดทั้งหมดเลยนะ ทั้งบอร์ดอะหก และตัวละครฮีโร่ก็หกด้วย มันจะเป็นเจ็ด หก สี่สิบสอง อืม อันนั้นคือแรงสุด
Got this! You're way ahead!
ใช่หรอ มันได้มากกว่านั้นไหมหรอ มันมีแปดตัว บ้า เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เราได้รับ พิษมาใส่ให้ สวย อ้าว ตีตัวนั้นก่อน ถือว่าโอเค เรายังมีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าพิษน้อยกอยใจตัวนี้อยู่นะ อย่าไปตีซ้ายครับ แบะ พิษน้อยกอยใจเรา มันแปด
Welcome back. How's it going out there?
สี่สิบแปด สูงสุด เออ สี่สิบแปด ครับ ตอนนี้เราอัพดาวแล้วก็กด Hero Power ต่อแบบไม่กลัวสื่อไหมล่ะ ถาม ถามตัวผม ผมไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นไง แล้วผมรวมทองสองตัวนี้ไม่ได้จริงๆใช่ไหม ไม่รวมก็ได้ ไม่ง้อ โอ้เงินไม่พอ
That one might make all the difference.
ผมต้องการ Space on board ก็ขายเจ้า Tabby Cat กับ Combo Bird นี่ไปได้ละ เรายอมบอร์ดน้อย เจ้านี่เล่นอะไร Elemental เหมือนกัน แต่จริงๆผมก็ยังไม่การันตีว่าผมจะเล่น Elemental นะ ผมแค่เอาเจ้านี่มา buff board เอาไว้ก่อน เพราะว่า เอช พี ตามหลักผมก็ยัง สี่สิบ อยู่ ผมฝืนตัวเองอัพมา หก ดาวก่อนได้ และทีเนี้ยทุกๆการกด Hero Power ของผมคือจะได้ หก ดาวตลอดกาลแล้ว การันตี หก ดาว หก ดาว หก ดาว แต่ขึ้นอยู่กับว่าได้ตัวอะไรเท่านั้นเอง ไร้สาระก็เยอะ ดีๆก็แยะ ขึ้นอยู่กับดวงครับ ว่า หก ดาวได้อะไร
Everyone's gunning for you. Watch out!
ไฮดราแย่ละสองคน ไร้สาระครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่า cycle หา Elemental ได้ เสียดายที่ โอเค เสียดายที่เราแพ้ยับนั่นแหละ โอเค ให้ตัวอื่นมันตายไปก่อนเพื่อ buff ครับ และทีเนี้ย team Elemental ผมมันจะได้แบบโอเคหน่อยอะผมเล่นในเนี่ย ผมเจอ Elemental ที่ stat สูง แต่โดนมา สิบหก ปักแอะ เจ็บนะ
Welcome back. How's it going out there?
ไม่เจอ เลย ก็ลองดู เพราะว่าผมมีเผ่าเยอะที่สุดคือ Elemental เพราะฉะนั้นมันจะการันตี Elemental ครับ ว้าว เป็นไง น่ารักขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะ Little Rack แล้วเราเจอศพด้วย นั่นข้อน่ารัก ผมขายเพื่อให้การ buff ของ Little Rack อ่ะ มัน buff ได้ถูกตัวที่สุด ผมไม่อยากเล่นเจ้านี่เลย
A good tactical choice.
เพราะผมเจอศพอะผมเลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราประมาทอะ ผมว่าควรประมาทนั่นแหละ ผมหยิบได้สองตัว แล้วก็จะกด Hero Power ทีนี้ผมก็จะหาหกตัวอีกทีหนึ่ง แต่ทีเนี้ยสองตัวที่ควรหยิบอะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะหยิบอะไรดี ทุกตัว stat โอเคประมาณหนึ่ง สองตัวนี้ก็ไม่เลวอะเพราะมันทำให้การ refresh ของผมเวลาเล่น Elemental มันมันมันสบายมาก ผมเล่นมาแล้วผมคง freeze เอาไว้ ถ้าจะ freeze ไว้ผมสู้เล่นสองตัวนี้ก่อนดีกว่าไหม หรือว่าสองตัวนี้ เพราะเราคิดจะ freeze ไว้อยู่แล้วไง เอาตัวไหนที่อยากให้ buff ตัวนี้แหละ อยากให้ buff มากกว่า
Can't you see?
เจ้านี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมว่าเจ้าจอร์จมันเจ๋งเกิน เอ้า มันไปตีจอร์จแล้วมันก็ยอมแพ้ครับ มันน่าจะหลุดอะหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง something ไม่รู้
You're doing great out there.
แต่รู้แค่ว่าเขาออกไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรหยุดผมได้ละ ได้ไมซ์หน้าด้วย แมงมุมจอมพิษนะครับ unit เราตายสองตัวเมื่อไหร่ มันก็จะ buff ให้ เยี่ยมเลยไปพ่นไฟ โอ้ยตีพ่นตรงนั้นไม่ดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไร โดยรวมยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว เพราะว่าเรายังมี stat ดีๆอยู่ แล้วเราก็มีพิษด้วย อือหือโอเค ได้ใช้ความสามารถอีกนิดนึงนะ Dazzling Light Spawn
You're good at this.
โอ้ ยินดีครับยินดีผมว่า buff ให้กับเจ้านี่ดีกว่า
You're down a minion and up a goal.
แต่ผมไม่มีไม่มี space ที่จะเล่นเจ้านี่นะสิ ผมเจอที่โหล ผมประมาทดีกว่า จริงๆไม่ควรประมาท งั้นผมไม่ประมาทดีกว่า <laughs> หลายคนอาจจะคิด what เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเราอะไซโคนตัวนี้มันมันไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น เอ้ยแต่ว่าเราถ้าเราเล่นไม่ผมควรหาให้เจอเพราะว่ามัน buff จาก Dazzling Light Light Spawner เนี่ยมัน buff มาเยอะประมาณหนึ่ง ผมขายแล้วก็ freeze ไว้ไหมอืมเขาเล่น Mix Minion กดเพื่อบังคับตัวเองว่าต้องเล่นนะ แล้วผมก็จะเอาใครมาดี ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดี จะเอาเจ้านี่หรือเจ้านี่ดี เดี๋ยวเจ้านี่มันก็ buff ไง อืม พอ Little Rack มัน buff ให้ แล้วดูหกดาวว่าเราได้อะไร ใจอยากได้ Little Rack อีกตัวหนึ่ง อยากได้ Little Rack เยอะๆเลยครับ <coughs> ผมไม่น่ารีบหยุดการ การ buff เร็วขนาดนี้เลย
You're doing great out there.
ถ้าผมยังเลือกไม่ได้ว่าผมจะเล่นอะไรอยู่ไอ้อันนั้นอาจจะดีกว่า แต่ว่าทีมเขาไม่เจ๋งเลยได้เจ้านี่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน พอเล่นได้ buff ไปเถอะ buff สองทีถ้าโดนพ่นทีหนึ่งก็เจ็บหนักอยู่ดีฟูดหนึ่งตัว ไม่ ผมต้องให้มันตายสองตัว เพื่อที่จะได้ใช้ buff เจ้านี้ แต่ถ้าทางน่าจะหมดสิทธิ์แล้วผม ไม่ได้ใช้ buff เลย Dazzling Light Spawn แรงไปนิดนึงนะ ขออภัย มันเบรกไม่อยู่กับ damage จริงๆนั่นแหละ
Your minions Really pulled their weight.
ตัวนี้จะการันตีโอ้โหการันตีรวมทองใช่ไหม ไม่ได้วางแผนไว้อย่างนี้หรอกนะ แต่ยีดีมากเลย อืม ผมรวมทองไปก่อนไหม รวมทองไปก่อนก็ได้ โอ้ได้จินนี่ครับ อย่างนี้ดี <coughs> เจ้านี่ผมเอาไว้ขายละ ผมว่าผมคงไม่ใช้ความสามารถของ ของตัวผมแล้วไหม เพราะว่าบอร์ดมันก็น่ารัก แต่ถ้ากดมันก็ไม่ได้ไม่ได้การันตีว่าจะดีขนาดนั้นเนี่ย โน ไม่เอาดีกว่า รวมทองมา stat แบบดีมากเลย ได้จินนี่อีกตัวหนึ่งที่เราว่าผมรวมทองตาหน้าได้เลยเนี่ย เอา ฟีดไว้ แล้วก็เล่นจินนี่ไป <coughs> ตอนนี้เล่น Elemental ผมเอาเจ้านี่ตีก่อนก็ดีเหมือนกัน
You're doing great out there.
ตาหน้าจะขายตัวอะไร คิดไม่ออกเลย โอ้เขามีไฮดราครับ ขอตีก่อนได้ไหมเออ อย่างน้อยขอปราบเขาไปก่อนเลย รู้เรื่อง แล้วไม่ตายด้วยนะ ยังมีชีวิตอยู่ ได้ตัวนี้อีกแล้ว พ่นนะครับ พ่นซ้ายขวา ดีขึ้น เสียดายอ่ะ โอ้เขาตีตัวนั้นไม่ดีครับ เพ <laughs> ราะมันเป็นตัวนั้นน่ะ ถ้าเขาตีปุ๊บอะผมการันตีเลยว่า ผมทำ damage แบบเต็มๆใส่เขา ตัวนั้นไม่ดีนะเพื่อน ไม่ควรไม่ควร แต่ถ้าเพื่อนจะทำผมก็ไม่ห้ามนะอ๋อผมรวมทองเจ้านี้ได้ด้วย ดีเหมือนกัน ตอนแรกกะว่าจะจะขายไปบ้างไง space on board มันควรจะมี เดี๋ยว ผมควรเล่นจินนี่ตัวนี้ก่อน เราค่อยเล่นเจ้านี่ เพราะว่าถ้าผมได้จินนี่ตัวหนึ่งเลยผมจะได้รวมได้แบบสบายใจไง แต่ถ้าได้อย่างนี้มาก็ดีกว่า รวมทองก่อนและเก็บไว้บนมือครับ เพราะว่าเราควรที่จะลองเล่นเจ้านี่ดูก่อน
Exactly. That's quite the army you're building, friend.
ไม่ดีอ่ะ สองตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่อยากได้เลย refresh ฟรีไป มีโอกาสอยู่ ขายไป
You're down a minion and up a gold.
เล่นจินนี่ดูว่าได้อะไร อามาเกดอน อามาเกดอนที่ใช้ในการ buff อย่างเดียวนะ refresh ฟรีไปกัน หยด เอ้า ได้รวมมังแมงมุม รวมแมงมุมได้ ผมไม่ติด
Oh, you're moving up in the world.
เล่นอาร์มา เกดอนก่อนแล้วกัน
Go big or go home, I always say.
เพื่อ buff จริงๆควร refresh ก่อนผมพลาดนะเนี่ย ช่างมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันต้อง refresh แบบ เสียเปล่าไปห้า Little Rack อย่างนี้สิพอคุยกันได้หน่อย ขายไปเพื่อเล่นนี่ครับ ไมซ์หน้าทอง ได้จินนี่เหรอ ไม่รู้จะเอามาทำไมอะจินนี่ คนนี้เขาเล่น Beast เพราะฉะนั้นตัวอย่าง Wi-Fi Elemental นี่จะดีมากเลยนอกจาก Little Rack ที่ผมอยากได้แล้วผมอยากได้ไซโคนเปี้ยงป้าง อืมอยากได้ไซโคนเปี้ยงป้างมากๆ team เขาน่าจะน่ากลัวแต่ว่าเจ้าเนี่ยก็โอเคเหมือนกัน Wi-Fi Elemental เนี่ย ถ้ารวมทอง Little Rack ได้จะเป็นอะไรที่น่ารักมากตอนแรกที่ผมพยายามรวมทองให้ได้เยอะๆเพราะผมคาดว่าผมน่าจะต้องได้ อ่า ผมว่าผมน่าจะต้องได้ Little Rack บ้าง
I think you can win this thing.
มันจะ buff board ให้ดียิ่งขึ้นไงแต่พอเป็นอย่างนี้คือแบบแอบจบนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอืม โอ้กว่าทีมเราจะตาย เขาประมาทนี่เขาจะเจ็บหนักนะ team ผม damage ไม่เบานะครับ แรงมากเนี่ยพูดอย่างนั้นแหละถูกต้อง ได้ Little Rack สิได้ตัวนี้ก็โอเคไม่ได้แย่ขนาดนั้น ได้จินนี่เหรอ มันมีตัวเด้งออกมาเยอะเหมือนกันนะของเขาเนี่ย เนาะ เด้ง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  ก็หกดาวต้องตายเยอะๆหน่อยไม่งั้นน่ะ เจ็บหนักแน่ โอเคได้ buff ละ ก็ดีขึ้นนิดนึงพ่นพ่นจบ กี่ดาวเราหกไม่ตายหรอก น่าจะเหลืออยู่หน่อยนึง เอช พี เขาเยอะตายพอดีครับปังไปเลยครับคำนวณเลขมาเป็นอย่างดีครับไม่มีการแถอะไรทั้งนั้นผมแถครับ แหมพอดีเป๊ะสามสิบเพราะฉะนั้นนะบางทีอ่ะหนึ่ง เอช พี ก็สำคัญครับทุกคน ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเชียวทำ quest แบบ หลาย quest เลยอ่ะเกมเนี้ย โอ้โห ก็ ความสามารถของมันนี่ก็ดีเหมือนกันเนาะอืมแล้วพอได้พอเราเลือกเล่น Elemental แล้วมี Little Rack เป็นผู้นำอย่างนี้แล้วอะและรวมทองได้ค่อนข้างไวเจอตัวหกดาวตัวนั้นอะโอ้โหดีมากเลยมันทำให้เรามีช่วงหนึ่งผมไม่ได้ refresh เลยผมเอาแต่เล่นตัวที่รีให้กลายเป็น Elemental ให้หมดเพราะ Elemental เรามากที่สุดรีให้เป็น Elemental หยิบมา เล่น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  freeze ไว้ตาหน้าทำอีกอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นคือยุคทองของผมเลยแล้วก็รวมทองได้ค่อนข้างเยอะ happy มากๆเลยครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน <laughs> พอดีเป๊ะ แหลมมากหนึ่ง เอช พี บางทีก็ควร save ไว้ มันอาจจะทำให้เรารอดจากตานั้นแล้วก็หาวิธีเอาชนะในตาต่อไปได้ถ้าตายคือตายครับ ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมบันซ่านี้ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมและต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม